ไปดับดับไปใส่สูตรเลย เอ้พันทำไมทันแค่นั้นเองอ่ะ
อ๋อมันเป็นมินิอ่ะ
เออ
วี พี ไง ทำมาเพื่อให้รอตีโดยเฉพาะรู้อย่างเนี้ยอันเนี้ย
ใช่เหรอ
เออตัวมันเล็กๆอะ
ไม่ชอบตัวอ้วนๆอะค่ะ
ไม่เอาดับไปใส่สูตรเลยปะ
อุ้ย
เอาไงดับป้า เวลามี story อย่างเงี้ยดับอยากมาเล่นปะเอาอย่างเงี้ยถ้าสมมติป้าชวนมา มาได้ปะ
มาได้ครับถ้าไม่มี story ชนแบบว่า
อ่าได้ได้เดี๋ยวคุยกันกันนะ
ก็เหมือนหนูอะปะ พี่ดาวเขาถือคติเล่นเล่นได้แค่วันจันทร์อังคารพุธ
เอา feel เดียวกัน feel เดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือเล่นได้แต่ว่าต้องหลังห้าทุ่มนี้ห้าทุ่ม
หลังห้าทุ่มเลยเหรอ
ถือคติด้วย
อ๋อแต่ทุกวันนี้แสดงว่าถ้าเกิดอยู่แก๊งได้โดยที่แบบเวลาเล่นมีแค่นั้นอ่ะ
อุ้ย ของจริง
อืม
อ๋อเพราะแกงกะลันอยู่แค่นั้นอะ
อ่ะใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าใส่ชุดเป็นไงกัน อันนี้เซ็ตของให้ให้ให้ดาวแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อย
ชุดอะไรปะปะ
หนูหาของหนูกัน หาของผู้หญิงก่อน
นี่เนาะ แป๊บแป๊บ
เอาเสื้อสูทไหมล่ะ จบแล้วนะเสื้อสูทอ่ะ
เสื้อสีขาวเหรอ
ไม่
ใช่
มันต้องกางเกงเหมือนกันด้วยปะ
ของผู้หญิงมันไม่ไม่มีเสื้อไอ้ตัวนั้นหรอ
พอเย็นกับดาบไนท์เล่นเลี่ยนเหรอวะ
ไม่รู้
มันมันมันต้อง เสื้อขาวเหรอ
เสื้อสูทเหรอสูทไหมล่ะ สูทก็ได้ง่ายๆเลย
มั่นใจแล้วแหะ
มินอะ
<laughs> เจเจ ฮัลโหลครับหัวแดงลูกผมบอกหมิ่นละ
โทษครับผมลืมแปรงฟันรับได้เปล่า
โอ้ยนึกว่าละโทษโทษ
รับได้เปล่า
นึกว่าละ
มาถึงบอกไง
หนูนึกว่าละ
มันแซวมันทักแรงจัดเลยคนแปลกหน้ามันก็ทักแรงอะไรเนี่ยอ่ะแล้วไม่ไม่
ขอโทษ
แต่
ขอโทษแบบ
เปลี่ยนแหละครับลุง
นึกว่าละ
อ่ะเออลืม
แต่เมื่อก่อนผมผมเคยแข่งกับป๊าอยู่นะ
ขอโทษเหมือนละจริง
อ๋อคือคนเดียวกันเหรอตอนออสตา
ใช่ครับ
อ๋อถึงว่าคุ้นๆนึกว่าคนละคน
คนคนเดียวกันครับที่มาแข่ง
อ่าที่พี่จีที่พี่จีแกพามาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อ แสดงว่าของ พามา
ที่ป๊าพาลงน้ำครับ
ฮะ ไม่เรื่องราวมันมีให้จดจำเยอะแยะนะดามนะ เราก็เรื่องเลือกจำเรื่องราวที่มันดี
โอเคครับ
ๆมันไม่มีใครใครพากันลงหรอกแล้วก็ ช่วงนั้นมันก็อากาศร้อนด้วยเนาะหน้าร้อนอ่ะ
ขอบคุณนะครับใครมาที่ป๊าป๊าก็ขอบคุณนะครับ
พี่คิง
ไอซอซอใส่กรอบยัง
ฮะ ทำไมอ่ะ
ด้วยใส่กรอบไปด้วยเผื่อมีอะไร
ทำไมหรือ มีอะไร
ใส่ทิ้งไว้ไม่ก็ใส่ทิ้งไว้เฉยๆหกสิบสี่นึง
อ่าโอเคโอเคโอเค
กางเกงต้องเหมือนกันไหมครับคุณลุง
ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องที่นี่ไม่ต้องเหมือน
โอเคครับ
ที่นู่นมันต้องเหมือนกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่นานนะครับแต่ตอนแรกมันต้องเหมือนครับเหมือนกางเกง แต่เหมือนเขาปรับกฎแล้ว
อืม เออโทษโทษโทษ มีของอะไรขาดปะไม่ขาดเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคโอเค
อ่ะ
ใช่ไหมลุง
ยิ่งรู้ว่าไอ้
ว่า
ดาดาวเคยแข่งออตาเรานะเอ็กเดีย
ให้ใคร
ให้เราเนี่ย ให้ให้ดาวก็ตอนนั้นไงก็ตอนที่เราเล่นมันก็มีอยู่ตอนเดียวออตาของดาวเท้าอ่ะ
ตอนไหนวะ สองตอน
ใช่ปะ
ของดาว
อ๋อของดาวเทาเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอดาวเคยเล่นให้ด้วยเหรอ
ใช่ก็ก็ก็ตอนนั้นพี่จีแกพามาไง
ข้างหลังท่อน้ำนะ ข้างหลังท่อน้ำ
พี่จีแกพามาคือดาวอ่ะ
ที่เรา
ผมนึกว่า
อ๋อ
ที่เราว่ายน้ำหนีกันนะนะ
คนละดาว เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
ใช่ <laughs>
ไอ้ดาวก็บอกว่าพาพาว่ายน้ำหนี ไม่เดี๋ยวเราไม่ต้องเล่นเลยเดี๋ยวให้ดาบโชว์เลย
โอ้ไม่เอาไม่เอาครับ
เออ มาให้ให้ไปดูพี่รับเล่นเก่งจริง
ดูของหน่อยดูขอดูของหน่อย
แบบ ตอนหนูหลูบหลูบเจอพี่รับทีไรอะหนูแพ้ไม้พี่รับตลอดเลยอะแต่คนอื่นหนูแบบไม่แพ้นะมาแพ้ไม้พี่รับตลอดเลย
เฮ้ยอวยพี่กันเองหรือเปล่
ไม่
เออ
า
ไม่ได้อวย
ขอดูหน่อยวะขอดูหน่อยวะขอดูหน่อยวะ
อะไร ได้อยู่แล้ว
<laughs> ได้อยู่แล้ว
ได้จริงเหรอ
ได้จริง แบบไม่ได้อวยอ่ะ
ไม่ได้อวยเลยแหละ
ไอ้ดาบ
ไม่ได้กดดันนะ
โอ้
ลงคนเดียวแหละดาบลงคนเดียวเลยไปลูก
อ่ะพี่รับไปไปไป
เอาคนเอาคนซ่อมก่อนนะ
เดี๋ยว อันไม่เดี๋ยวใครคนอ่ะ
โอ้กดดันกดดัน
ไป
เดี๋ยวใครคนซ่อมให้อ่ะ
ยืนดูเลยยืนดูเลยอะ หมดต่อข้างล่างนะถ้าไม่ห้ามอ่ะเมื่อกี้
เออ
ดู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 
ไม่มีใครห้าม
โดเนทมาสองร้อย
นี่
บาท ราฟเราเป็นครอบครัวดารา แล้วใส่รองเท้าดีๆหน่อยลูก
เฮ้ยขอบคุณนะครับ
อ้าวเราต้องเก่งกับผู้หญิงนี่แหละถูกต้องแล้วเนาะ ไปเลย
นู่นนะผู้ชายนู่นน่ะใช่ปะ
อยู่ข้างล่างปะ
เขาเขามาด้วยกันปะ อันนี้
อ๋ออันนี้กี่
หรือว่ามีเพื่อนมาด้วย
เนี่ยป้าลองหนึ่งหนึ่งกับพี่
ดับดับดับไปตีดับไปตีสีดำอ่ะสีดำอ่ะนั่นน่ะ
แน่แน่ดาบเอาดิ
ป้าไม่ลองหนึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้ตายลืมปั๊มยาโอ้ลืมสไลด์
ไปดูไปดูไปดูเขาเวลาเล่นอะพวกโปรลีกเขาเล่นกันสามวิน มึงรอก่อนมึงรอก่อนมึงรอก่อน
ให้ให้พี่ดับนะ ให้พี่ดับ พี่ทู ออกแก๊งนะ ลุงลุงหนูกดรูปไม่ได้
กดดันวะ กดดัน กดดันเกินไปเว้ยโอ้
พี่ดับทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
ทุกคนไหม
มันยังไม่ชินสคริปต์
มันกดดันอย่าไปกดดันอย่าไปกดดันดาบดิ
อันนี้ใครวะอันนี้ใครวะเคทูเหรอ
เออเอาใหม่
อย่าไปกดดันดาบ
ไม่ไม่ไม่ไอเคทูเหรอ
ใช่
ใช่ในคดูคดู ไปดาบไป
ยังยังไม่ชินสคริปต์เอาใหม่เอา
แก้มือดาวแก้มือดาวดาวแก้มือ
เชิงแม่งดีวะ อ่ะตายนะอ้าวเอาโอเคแบบ อุ้ย
ไม่ได้หรอ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ โอ้ไม้โคตรแรงอ่ะไม้แรงเกินไปเว้ย
หรอ
จุบดาวขึ้นมาจุบดาวขึ้นมาก่อนจุบดาวขึ้นมาก่อน
พี่ดับคืออะไรเหรอ
ฮัลโหลไม้ไม้เขาแรงมากเลยอ่ะ
มันใช่มาคำไม้บวกสองไม้บวกสองไม้บวกสอง
ไม้ไม้สองไม้สองไม้สอง แล้วแล้วหนูต้องเน้นปัดเกาะเพราะว่าเพจหนูมันไอ้แบนเนหนูมันขึ้นช้า
ใช่ไม้เขาไม้เขาแรงมาก
เอาแก้ไหม
ได้เดี๋ยวอีกนะ
แก้แก้แก้เอาขอแก้
แกแกอ่า
โอ้ดูดิโดนแต่ท่าอะไรก็ไม่รู้ช่วงเนี้ยว้า
เอาเอาใหม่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 ขออีกที ไปนึงไปนึงไปนึงขออีกทีขออีกทีขออีกทีพี่ขออีกทีดับดับวินนี้วินนี้วินวินยังไงก็ชนะยังไงก็ชนะ
โอ้ กดดันชิบหายเลยว่ะ
มาเดี๋ยว นี่ตรงนี้ดีกว่านี่เขาเล่นกันอยู่เนี่ย
จริงผมว่าเลิกเลิกเหอะมากดดันจัด
เหลี่ยมเขา พี่ดับ
โอ้ไม้แรงมาก ดูดิไม้โคตรแรงอ่ะ ไม้แรงเกินไปเว้ย <laughs> หมดเลย ไม้โคตรแรงอ่ะมันไม้ไม้มันแรงมากเลยวะ
ฮัลโหลแกทูเอาเอาดีๆนะกูกูกูส่งเช็คเครื่องนะเอาดีๆนะ
ไม่ใช่เว้ย
กูส่งกูส่งเช็คเครื่องนะเอา อย่ามาทำแบบนี้นะเว้ย ไอ้ยี่นี่มันโปรไม่เป็นไรลูกดับ
จริงโคตรแรงอ่ะแบบไม้มันแรงมาก
เราไม่จำเป็นต้องเก่งตลอดนะเวลาเราเล่นอะเวลาแบบพูดไปเลยมันไม่ชินสคริปต์ป้าเคยเป็น
มันมันมันแรงมากเลยป้าผมแบบ
รออะไรไม้บวกสอง
เมื่อกี้ถ้าโดนโดนทีเดียวก็คือตาย
ดา damage damage เท่ามีดเลยไม้บวกสองอะ
ไม่อันนี้คืออะไรเนี่ย
ใช่มันแรงมาก
อันนี้ไม่อันนี้คืออะไรเนี่ย
หืม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
คืออะไรก็นอนกันอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือไง
<laughs>
ไปว่าโซนปะ
วันท่อวะอันนั้นอะคือเหลือ
ยัง
อ๋อไฟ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 
อะไรอ๋อท่อปะ
ว่า
ไฟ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 
เฮ้ยไฟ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 
อ๋อว่าโซนปะอยากเห็นแบบว่าหนึ่งหนึ่งกับพี่ดับ
เจ
อืม
เจเจว่าป๋าเล่นทุกวันนี้คือป๋า
ไอ้ต้องเล่นดีอันนี้ต้องเล่นดีๆป่ะ
ป๋าป๋าเล่นเล่นกดเดินได้ก็บุญแล้วนะ ไอ้ดาวมันเคยบอกดาวมันเก่งวงไฟ นี่
มีคนซ่อมมีคนซ่อม
เพราะมึงเลยไอ้เหี้ยละ ร้านหอยมันเด้งวะ
ป๊าป๊าบอกให้เก่งกับผู้หญิง ป๊าป๊าบอกให้เก่งกับผู้หญิง
พี่ผมล้อเล่น พี่ใจเย็น
ผม พี่ผมล้อเล่นอะไรพี่ผมล้อเล่นอะไร พี่ผมล้อเล่นอะไรวงนัวมาดิวงนัวไหวหมดอ่ะวงนัวไหวทุกเวทอ่ะ เจียงข้างหลัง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 
ฮัลโหลพี่ชาย
มามามา
คืออะไรเหรอ
ฮะ
ไม่ชินสคริปต์เหรอ
ใช่หนึ่งหนึ่งอ่ะมันปะแปะปะแปะ ป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊ากับลุงคิงไปไหนวะ ป๊าป๊ากับลุงคิง สงสัยป๊าป๊ากับลุงคิงมาป๊าป๊ากับลุงคิงมา
ตู้ไฟยิงได้
สงสัยย่าๆต้องภูมิใจนะแม่แม่ต้องภูมิใจ
โอ้โห
นัวนะ
ก็
โทษลูกเจ
สวยๆดับข้างหลังดับ
ลุงรอหนูแป๊บนึง
เก็บให้หน่อย
โอ้ ชุบปุ๊บตายปั๊บ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าของหนู ป๊าป๊า ผมชุบไม่เก่งนะเว้ยเอาตรงว่าผมนี่โคตรโง่เลยเรื่องชุบอะผม
อ้าว
อ้าวเราออกเลยเหรอนี่แอดการ์นี่
ไปไหนเอาไปโอ้โอเค
คือเพื่อนทิ้งเหรอเนี่ย
ไม่มีใครมานะดูทรง
โอ้ my god
ไม่มีใครตอบ
เอ้าไอ้ไอ้รีบมาตอนไหนวะ
ริบมานานละ
ผมไม่เคยชุบเลยนะเชื่อปะเอาผมผมกล้าพูดเลยผมเล่นมาคือถ้าผมชุบนี่คือแบบสุดๆเลย แบบผมชุบผมชุบไม่เป็นอะ ชุบเป็นนะแต่ว่าชุบไม่เกิด ไม่เอาครับเอาแค่นี้
คือ
ครับ
บอกเขากำลังมาอยู่
คุณลุงขอโทษนะครับคุณลุง
เจจะไป stream กินข้าวแล้วก็
เจจะลง stream
เจจะเปิดกล้อง stream กินข้าวเลยเหรอ
ยังนะ
อย่างนะ
พอสอจีน
<laughs>
แล้วแต่อ่ะ
แล้วแต่เลยเหรอ หาท่อเล่นก็ได้หาท่อเล่นก็ได้
ดาวเบอร์อะไรอะดาวเบอร์อะไร
ไอ้ท่อตรงนั้นยังไม่เคลียร์ มีท่อข้างบนอ่ะ
เก้าห้าเจ็ดห้าสี่ครับ
ก็เมมเมมเมมเบอร์เมมเบอร์ไว้ด้วยพี่เก้าห้าเจ็ดห้าสี่
อันนี้เบอร์เจ
ห้าห้าสามหกใช่ไหม
ห้าสามหกเบอร์เจ
ไอ้ สี่เอ้ยสองแปดเจ็ดหกหกที่ทักไปอะเบอร์ฟ้า ถ้าเข้ามาก็โทรหาได้ตลอด
ป้าเปลวอโซนว่าอยากเห็น
หรือหรือไม่ก็บอกบอกคนในแก๊งฟ้าก็ได้
เล่นลูปนี่แหละน้องเจ กำลังสนุกเลยนะ แต่ชุบชุบ
ไม่ดีเหรอพี่
ชุบยังไม่
จบละ
ชาย
ยังไม่ชินเลย
จบละมึงจบละ
มันเป็นยังไง
ผมผมพูดตรงๆผมไม่ค่อยได้ชุบ
กูเชื่อเชื่อเชื่อค่อนข้างที่จะเชื่อ
เพราะว่าผมชุบไม่
ทำไมอ่ะ
มัน
เป็น
ทำไมเอาไปกิน
ตีกูตายมันตีกูตายมันก็ไม่ชุบกู
เออ
ผมผมอุ้ม
มันก็นานนานอยู่เหมือนกันกว่ามันจะชุบกู
เฮ้ยกองหน้าโหลกองหน้าเนาะใครก็มานั่งชุบ
อ่าโอเคโอเค
ไม่จริงๆพี่ดาวเขาไม่ชุบเลย
กัน
จริงๆกูว่า
มันเหมือนแบบตัวตัวบบวงไฟอะตัวบ้า
ไม่ตอนเนี้ยเราเราเป็นกองหน้ากันหมดเราต้องหา
คือ
<laughs> สักคนหนึ่งนะ
ไม่ผม support ให้ผมซับผมซับให้ผมซับให้
คือในในในแก๊งอะถ้าสมมติมีในแก๊งอะพี่ดาวมันจะเป็นตำแหน่งที่ว่าแบบ
นีออนมาอ่ะตำแหน่ง
เอ้ยพี่ดาวพี่ดาวเล่น
อ่าตีไปเลย
นีออน
เลยพี่เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่ะตำแหน่งนีออนอ่ะ
เออชิ feel นั้น feel
ลูกอ่ะดับเลยลูกอ่ะ
อ่ะดับเลยเลยดับเลยเลย
เล่นเลยเดี๋ยวชุบเอง เล่นเลยชุบเองเล่นเลย
เลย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 
ถามเขาให้เขาออกปะ
ออกเปล่าครับ หลาน เจถามว่าออกเปล่า ออกใช่ไหมครับ
ก็คือดับตัวเพื่อนไว้ใจอ่ะถูกป่ะ
ครับ
เออก็คือแบบพี่ดาวเล่นเลยพี่ผมชุบเองเนี่ย
เอาเอาไม่เวลาเล่นเอาเอดีออกช่องเลยก็ได้ไม่กดไม่กดไม่กด
ไม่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 มึงมานี่มึงมาเร็ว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  มันกูเห็นมันไดีกูไดีเสียงในวอ
ว่า
มาไปท่อน้ำมาไปท่อน้ำกันก็ตอบอีกดีเดียว
เออ ตีไปตีพวกมันดิ
ไม่ได้อะ
หืม
เจไม่ยอมเจไม่ยอมอวยไปซะเยอะละ
ก็เก่งอ่ะก็ไม่ได้ว่าไม่เก่งนะก็เก่งนะเก่ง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 เออ
<laughs> เก่งนะ เก่งนะมันสิ่งมันอะไรมันโอ้โหโหดจัดนะ
แต่แพ้เคทู
ไปทำไปปะฮะ
แต่แพ้เคทูเฉยๆแต่ถือว่าเก่ง
โอ้ยยิ่งพูดยิ่งแย่
เอาเอาจริงๆดาวตัดลุงหลานเลยก็ได้ลูกจริงๆแล้วถ้าไม่โอเคอะ
เกินละเลข
อืม
หนึ่งแปด
ไปไหนต่อ
หนึ่งหนึ่งไม่หนึ่งหนึ่งไม่ค่อยได้เล่นครับหนึ่งหนึ่งปกติแล้ว
ไอ้ดาวมันบอกอยู่ผมชิงไฟ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนจะเจอตีลอยว่ะไอ้สัส
มาวะไอ้ร้อยเลยอะไรอะ
เหมือนจะเจอ มันจะมาแรนดัมมันจะมาแรนดัม เหมือนเจอตีลอยวะ
ตีนี้เกินร้อยด้วยตีนี้ล้น
สวัสดีครับให้มาจากปาสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ไม่เต็ม เอ้ยเต็มจนล้น
อ้าวซ่อมไปแล้วเหี้ยเขาเขาคงเมื่อกี้ซ่อมแน่เลย
ถ้าไอ้โศกไม่เห็นไอ้โศกว่าเรียกเจลคุณหนูอะ แล้วต้องเรียกไอ้ดาวว่าอะไรวะ
ท่านชาย
คุณชายเหรอ
ท่านชาย
เดี๋ยวนี้ไม่มีนะไอ้โตแล้วเรียกเจว่าเจ
ตอนนั้นมันหนีแล้ว
โหหนาวอ่ะหนาว
เวลาป้าไม่อยู่มันอย่างเงี้ย
เหมือนจะได้ยินเสียงนีออนอยู่ในตีด้วยไม่ชัวร์นะ
มาเอาวะมาวะ อันนี้ก่อน
<laughs>
อ่ะช่วยไหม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  ได้เลยรับได้เลย
ดับเลยเลย
มานะ
มาเดี๋ยวผมหนวด
โอ้ยตีนี้เหรอ โอ้ยแล้วตายก่อนเลย
สวย
เอ้ย
สวยครับ
นีออนก่อนซอ
ทำได้เลย
มันตีติดรถมันตีติดรถเมื่อกี้
ช่วยไปก่อนพี่พี่โอช่วยไปช่วยไปช่วยไป
ชุบร้อย
ช่วยช่วย
ไม่เต็มไม่สองคันหนึ่งเอ้ยคันหนึ่ง
อะไรนี่ฮะครบ ครับ จุก
มึงจะร้อยเขาตีหาป้ามึงเหรอน้องมึงก็ช่วยกูสิครับ
เอาไปไปเอาไป
เคดูเอาดิเคดูเล่นเลยเคดูเล่น อ่านหลัง
อะไร
โอ้ไม้แรงมากเลย
ยิงน้อง
ต้องผมต้อง
ไม่ดับเลยเลยดับเลยเลยไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดับเลยเลยดับเลยเลย
อะไร อะไรอะไรไม่เกี่ยวผมละไม่เกี่ยวผมละ
อืม
มามามามึงมาเลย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 
ดับตาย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 ไอ้ดับตาย
โอ้ยชิบอายขอชุบเบอร์
เอาดิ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 
หมั่นไส้มันมา แล้ว อีกอยู่ไหนอีก
โอ้เอาไปตั้งเยอะโอ้
ไอซอมมึงออกเลยมะ
ชุบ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 เลยชุบเลย
เอาตายแล้วเหรอ
เออ
โคตรแรงอะแรงมากเลยแล้วเพนผม
อะไร
แล้ว <laughs> ก็ย้ำเมื่อกี้อย่างปั่นเลยเฮีย
เป็นเป็นเนี่ย
ได้ไอ้เหี้ย ทำไมอุ้มไม่ติด
เอ้ามึงชุบได้ปะ ไม่ได้
วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเรานะ
โอเคโอเค
นะ
หยอกหยอก
มึงไอ้นีออนปากดีใส่เรานะเว้ย
รออะไรอ่ะ
เออ
ปีกล้าขาแข็งเหรอวะฮะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ปีก้า
ไม่ไอ้เหี้ยมันแค่ครบห้าเว้ย
เออไอ้เหี้ยกูมาสี่
ไอ้เหี้ยกูมาสี่เว้ย
กูมาสี่ฟรีหนึ่งหัวชมพูอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมมึงตายไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
ผมยังไม่ตายไงพี่
มากันสี่เหมือนมากันสามอ่ะ
เอาเอาเอา
มาสี่มาสี่
เอ็กดีเหลือคนเดียวอยู่ข้างหลังครับชุบอยู่ นี่ ไปเล่นร้านประชาชนมาสอ
ฮะ
ไปเล่นร้านประชาชน
มันเราเล่นไม่ได
อ๋อโอ้เค ก็เหมือนคิดว่าเหมือนเจไง
อ๋อเหรอ
ไอเจพาเลน
ไอเจมันเหลี่ยมเว้ยไอเจมันเหลี่ยม
ไม่ได้เหลี่ยม
มันจะเหลี่ยมไปเล่นแต่มันเขาไม่ให้มันเล่นด้วยซ้ำอ่ะตอนแรกอ่ะ มันก็เลยปล่อยให้เราตุลักทุเลอยู่สองคนอ่ะ